สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กันที่ร้าน JSPRO ค่ะ วันนี้เรนอยู่กับรถ New MG ZS EV ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ วันนี้ลูกค้าเข้ามาอัปเกรดใส่เป็นตัวฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะค่ะ และยังมีใส่เป็นยางลดเสียงแบบสอดอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเรนจะพาไปดูด้านในค่ะว่าใช้งานยังไงได้บ้างค่ะ เรามาดูกันที่ยางลดเสียงแบบสอดกันก่อนเลยนี่นะคะ สอดเข้าไปที่ขอบยางประตูเดิมแบบนี้ทั้งสี่บานประตูแบบเต็มบานนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของลดเสียงลมเสียงกระพือได้ดีเลยทีเดียว เดี๋ยวเรนจะพาไปดูฝาท้ายไฟฟ้าค่ะ ฟังก์ชันแรกนี่เลยจะเป็นปุ่มเปิดปิดข้างคนขับค่ะ ตอนนี้เมื่อเราเปิดไฟหน้าหรือไฟหรี่ก็จะมีไฟสีแดงแบบนี้ติดขึ้นมา สามารถใช้งานได้ทั้งเปิดและปิดเลยค่ะ อ่า ในส่วนของข้างหลังนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ โช้คที่เปลี่ยนแล้ว ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว โดยที่ช่างมืออาชีพที่มีประสบการณ์ในการติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้ามามากกว่า หนึ่งพัน คันค่ะ เก็บงานตามที่เห็นเลยนะคะ เรียบร้อยสวยงามสายไฟเราก็จะรอยเข้าที่เดิมทุกจุดแบบนี้เลยค่ะ ฟังก์ชันต่อไปค่ะ ปุ่มปิดฝาท้ายด้านนี้เลย นี่ กดปิดลงมาแบบนี้ได้เลย นี่นะคะ ปุ่มเปิดเดิมนะคะ ก็แค่ดันบีบแบบนี้แล้วนะคะ ไม่ต้องดึงหรือกระชากให้หนักมือเลย ต่อไปนะคะ ตัวรีโมทเนี่ยเราก็สามารถใช้งานได้ทั้งเปิดและปิดนะคะ กดแช่ไปที่รูปเปิดฝาท้ายแบบนี้ค่ะ นี่เลย ใช้เป็นตัวรีโมทเดิมเลยนะคะ จะไม่มีการตัดต่อรีโมทของลูกค้าค่ะ นี่นะคะ ใช้งานง่าย และฟังก์ชันต่อไปก็จะเป็นตัวระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะค่ะ ตัวนี้เราสามารถใช้งานได้ทั้งเตะปิดแล้วก็เตะเปิดเลยนะคะ เดี๋ยวเรนจะมาเตะปิดให้ดูค่ะ เตะง่ายมากนะคะ นี่แบบนี้เลย อ่า ฝาท้ายของเรานะคะ ก็ใช้เป็นระบบกรดูดค่ะ นี่เวลาปิดก็จะเบาและนิ่มประมาณนี้ เดี๋ยวเรนจะมาเตะเปิดกันให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่เลย และที่สำคัญนะคะ ก็จะมี safety นะคะ เป็นกันหนีบค่ะ เดี๋ยวเรนจะมา test ให้ดู นี่ประมาณนี้เลย ไม่เจ็บเลยนะคะ ก็เป็น safety ความปลอดภัยนะคะ หายห่วงได้เลย ก็จะมีทั้งหมด สี่ ฟังก์ชันนะคะ เปิดปิดหน้าคนขับ เปิดปิดที่ฝาท้าย เปิดปิดด้วยรีโมท แล้วก็เปิดปิดด้วยระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะค่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ฝาท้ายไฟฟ้าในรถ New MG ZS EV ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ก็อย่าลืมทักเข้ามาสอบถามที่เพจ JSPRO นะคะ หรือว่าเพจฝาท้ายไฟฟ้า พี ทู เอ็ม Auto Shop by JSPRO ยังไงก่อนจบคลิปนี้นะคะ ก็ขอฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง YouTube ที่ช่อง JSPRO ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ